นิยายสืบสวนสอบสวนตอนนี้ที่เราเพิ่งอ่านจบแล้วรู้สึกว่าโหมันโคตรสนุกโคตรดีเลย เป็นนิยายสืบสวนสอบสวนที่มีฆาตกรต่อเนื่องโคตรโรคจิต อีกอย่างคือการที่ฆาตกรเนี่ยได้วางแผนก่อเหตุศพรายแรกเนี่ยพอได้อ่านก็รู้สึกว่าโหยมันโหดจังเลยอะทำไมมันโหดอย่างนี้เนี่ย จากนั้นพอเกิดศพรายต่อไป รู้สึกว่าความโหดนี้มันจะไปสุดอยู่ตรงไหนอะยิ่งมีศพขึ้นเรื่อยๆ ความโหดมันก็ทวีขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยค่ะมันค่อนข้างที่จะเป็นเล่มที่ค่อนข้างหนักหน่วงมากเหมือนกัน แล้วก็ใครที่ค่อนข้างจะขวัญอ่อนเนี่ยก็ต้องฮึบสักหน่อยนะคะ เพราะว่าแต่ละศพที่เกิดขึ้น การจัดฉากการวางแผนฆาตกรรมแต่ละศพเนี่ยค่อนข้างที่จะโคตรโหดร้ายมากๆเลยอะค่ะ สวัสดีค่ะและนี่ก็คือช่อง Bookwormie Boom ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาในช่องนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของหน้าฝน ตอนนี้พายุเข้ากระหน่ำเลยกรุงเทพของเรานะคะ ฝนตกแรงมากแล้วแถมบรรยากาศก็น่านอนด้วย เพราะงั้นเหมาะมากๆเลยค่ะ ที่เราจะแนะนำหนังสือสักเล่ม สำหรับใครที่แบบไม่ได้ละบรรยากาศแบบนี้ไม่อยากนอน ต้องอ่านเล่มนี้เลยค่ะ เพราะว่าเล่มนี้เราการันตีเลยว่า จากที่แบบตาเริ่มจะแบบคล้อยๆ และพรึบเลยค่ะพรึบนี่คือไม่ได้หลับนะคะพรึบคือหมายถึงว่าตาเปิดเลยตาแบบสว่างเลย เพราะว่าเล่มนี้มันแบบสนุกมากๆ ทุกคนไม่กล้ากระพริบตาไม่กล้าหลับตาแน่นอนค่ะ ก็ EP นี้ก็มาแนะนำหนังสือหนึ่งเล่ม จริงๆ มันเป็นหนังสือที่มีซีรีส์นะคะ แต่ว่าทุกคนก็สามารถอ่านเล่มแยกก็ได้เหมือนกัน เพราะยังไงก็เล่มหนึ่งมันก็เป็นซีรีส์ที่คดีมันจบไปในตัวค่ะ ก็เราก็มาแนะนำหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือนิยายสืบสวนสอบสวนนะคะ อยู่ในซีรีส์ของ Robert Hunter โอ้แฟนๆของซีรีส์นี้นี่จะต้องไม่ต่ำกว่า 80% แน่นอนที่อยู่ในช่องนี้ค่ะ มั่นใจว่าแต่ละคนจะต้องรู้จักเล่มนี้ชัวร์ๆแล้วก็เล่มนี้เลยค่ะ One by One ใครโชคดีคนนั้นเป็นศพของคริสคาร์เตอร์นะคะ เล่มนี้เป็นเล่มแรกที่เราเริ่มอ่านเลยนะคะ แล้วก็อ่านจบปุ๊บชอบปั๊บเลยอะค่ะ เพราะว่ามันสนุกมากๆ งั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงเนื้อเรื่องย่อๆกันก่อนดีกว่าว่า หนังสือเล่มนี้มันประมาณไหนกันนะคะสำหรับเล่มนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนมีตำรวจที่ชื่อว่าโรเบิร์ตฮันเตอร์โรเบิร์ตฮันเตอร์เนี่ยเขาก็เป็นนักสืบนะคะ อยู่ที่ LA คดีที่เกิดขึ้นคืออยู่ๆก็มีชายคนหนึ่งโทรเข้ามาที่สำนักงานของเขาแล้วก็พูดว่าเนี่ยมีบางอย่างให้ดู อย่างที่รู้ว่าการทำงานเป็นนักสืบอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งก็ได้รับโทรศัพท์ที่โทรมากวนโทรมาเล่นบ้าง หรือว่าบางครั้งอาจจะแบบในแนวเชิงจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในวันนั้นนะคะนักสืบฮันเตอร์เขาก็ได้รับโทรศัพท์สายนี้ แล้วก็รู้สึกว่าคู่สนทนาในสายเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งผิดปกติ แล้วก็ไม่น่าจะใช่เรื่องที่เป็นเรื่องล้อเล่นสักเท่าไหร่เขาก็ฟัง แล้วก็อีกฝ่ายเขาก็ส่งลิงก์มาค่ะ คลิกไปที่ลิงก์นี้เลย แล้วพอเขาได้ดูเนื้อหาข้างในของลิงก์อันนี้ค่ะ ทำเอา เขาเนี่ยอึ้งเลย มันเป็นการถ่ายทอดสดเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ถูกมัดติดอยู่กับเก้าอี้อะค่ะ ลักษณะของชายคนนั้นเขาก็เหมือนแสดงสีหน้าความหวาดกลัวหวาดระแวงไปหมดซะทุกอย่างเลย แล้วก็ความผิดปกติที่เขาเห็นอย่างแรกก็คือ นอกจากชายรายนี้ที่จะถูกมัดบนเก้าอี้แล้ว เขายังถูกขังอยู่ในตู้กระจกใบหนึ่งครอบไว้อยู่อะค่ะฮันเตอร์เขาเห็นอย่างนี้แล้วเขารู้สึกว่านี่มันล้อเล่นกันหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นการตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนในสายเขาก็เหมือนอ่านใจของนักสืบฮันเตอร์ได้แล้วบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นการไลฟ์เขาก็โชว์บางอย่างทางฝั่งของนักสืบเนี่ยเขาก็รู้แล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น หลังจากที่คุณนักสืบเขาก็เห็นแล้วว่ามันท่าจะไม่ดีแล้วมันก็เริ่มให้คนในทีมเริ่มติดต่อแล้วว่าเช็คหน่อยซิ IP ของลิงก์นี้มันอยู่ไหนนู่นนี่แล้วก็สายเนี่ยที่โทรมาเนี่ยตามได้ไหมว่าสัญญาณอยู่ตรงไหนอยู่จุดไหนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เริ่มกันเคลื่อนไหวแล้วในระยะเวลานั้นนะคะคนในสายคนนั้นเขาก็ให้คุณนักสืบเล่นเกมเขาก็ให้คุณนักสืบเลือกว่าจะเอาวิธีไหนฆ่าผู้ชายคนนี้ดีอึ้งเลยอะค่ะ เป็นตำรวจเป็นนักสืบแล้วก็จะให้เลือกวิธีไหนแล้วให้นั่งมองคนคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งกำลังจะถูกทรมานกำลังจะถูกทำให้ตายอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องจิตใจขนาดไหนอะค่ะโรเบิร์ตฮันเตอร์ต้องเลือกระหว่างให้ตายด้วยการจมน้ำกับไฟเขาก็ยื้อกันไปมาทำไมต้องทำอย่างนี้ทำไมนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกฝ่ายก็แค่บอกว่าอ่ะก็มันสนุก ได้ดูแบบนี้ก็สนุกกว่าไม่ใช่หรอทางฝั่งของคุณนักสืบค่ะเขาก็บอกไม่ได้ว่าต้นตอของลิงเนี่ยมันถ่ายทอดสดมาจากจุดไหนกันแน่ก็บอกไม่ได้แล้วแถม คนในสายก็ยังจับสายสัญญาณไม่ได้ด้วยค่ะว่าอยู่ตรงจุดไหนนี่ตำรวจก็คือยังอยู่ในทางตันกันอยู่หมดเลยอะค่ะโรเบิร์ตฮันเตอร์เขาก็แบบงั้นเอาเป็นน้ำแล้วกันน้ำเนี่ยก็ไหลทะลักเข้าไปอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมใบนั้น ก็แบบไหลไหลไหลทุกคนก็เห็นชายคนนี้กำลังแบบแสดงสีหน้าของความหวาดกลัวแบบว่า เราคิดดูว่าตอนนี้ค่ะกลุ่มของนักสืบก็ได้มองเห็นความทุรนทุรายการแสดงออกสีหน้าของชายคนนี้ที่มันมีความหวาดกลัวหวาดระแวงไปหมดซะทุกอย่างค่ะมันทรมานมากค่ะทุกคนแล้วในหน้าที่ของเขาอะค่ะคือจะต้องหาวิธีทางหรือว่าหาวิธีอะไรกันต่างๆที่เพื่อตามหาว่าผู้ชายคนนี้อยู่ตรงไหนแล้วจะได้ช่วยเหลือให้ได้อะค่ะนั่นแบบโอ้โหดมากๆเลยอะค่ะในช่วงระหว่างนั้นนะคะเจ้าคนร้ายเนี่ยเขาก็ พูดกับโรเบิร์ตฮันเตอร์ว่าแบบทำไมเลือกแบบนี้นู่นนี่อย่างเงี้ยค่ะเป็นบทสนทนาที่แบบว่าเหมือนคุยในเชิงจิตวิทยากันเล็กน้อยในระยะเวลาที่น้ำไหลเงี้ยค่ะมันก็กำลังไลฟ์สดอยู่เรื่อยๆก็เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆจนแบบน้ำก็ขึ้นมาอยู่ปริ่มคอแล้วอยู่ๆระดับน้ำก็นิ่งไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วคนในตู้นั้นนะคะเขาก็แสดงสีหน้าของความแบบ ดีใจแบบจะรอดแล้วชีวิตจะรอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะโรเบิร์ตฮันเตอร์แล้วก็ทีมก็ยังรู้สึกหัวเสียอยู่เลยเพราะว่ายังตามไม่ได้อยู่ว่าคนในสายเนี่ยโทรมาจากไหนแล้วก็การไลฟ์สดของเว็บเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ค่อนข้างที่จะเริ่มซีเรียสแล้วก็ตึงเครียดกันมากๆแล้วฆาตกรก็บอกว่ารู้อยู่แล้วแหละว่าไงคุณนักสืบก็ต้องเลือกการจมน้ำแน่ๆรู้ประมาณว่ายังไงนักสืบก็ต้องเลือกวิธีที่ตายแล้วไม่ทรมาน เหยื่อมากที่สุดก็คือการให้เหยื่อจมน้ำเนี้ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าฆาตกรเนี่ยก็ปิ๊งไอเดียใหม่ค่ะถ่ายน้ำออกหมดเลยคือแบบน้ำก็ค่อยๆลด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 แล้วจากนั้นก็เหมือนพูดประมาณว่า การทำแบบนี้มันดูแบบไม่สนุก รู้สึกไม่ได้สนุกกับการได้เห็นเหยื่อทุรนทุรายสักเท่าไหร่ ก็เปลี่ยนเป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะพอน้ำมันในตู้นั้นนะคะมันก็ลดลงเรื่อยๆ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ แต่กลายเป็นของเหลวใหม่ เติมเข้าไปในตู้นั้นนะคะ ซึ่งของเหลวเนี่ยพอสังเกตดีๆมันจริง ๆ มันไม่ใช่น้ำเปล่าเหมือนตอนแรก มันมีความเปลี่ยนแปลงแล้วสีหน้าของเหยื่อมันแบบเจ็บทุรนทุรายมันไม่เหมือนน้ำเปล่าแน่นอนเพราะเจ้าฆาตกรก็เอาถังถังหนึ่งมาค่ะ ซึ่งในถังถังนั้นก็บรรจุของเหลว แล้วก็มี label ติดว่า NaOH เป็นสูตรทางเคมีที่บอกว่าสารเนี้ยก็คือโซดาไฟ คือในทางเคมีก็เรียกว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์คุณสมบัติของเจ้าโซเดียมไฮดรอกไซด์อะค่ะ มันมีความเป็นเบสหรือว่าความเป็นด่างที่สูงมากๆ ยิ่งมีความบริสุทธิ์สูงก็มีความกัดกร่อนได้ดี จริงๆ ทุกคนอาจจะมีความรู้สึกว่าความเป็นกรดก็กัดกร่อน การเป็นเบสก็กัดกร่อนได้เช่นกันค่ะ โดยเฉพาะผิวหนังของคนเงี้ยค่ะ เพราะงั้นเวลาสมมติเราจะจับสารเคมีในกลุ่มที่มันมีฤทธิ์ของการกัดกร่อนที่ค่อนข้างสูงเนี่ยต้อง protect ตัวเองมากๆ การจะจับสารก็ต้องใส่ถุงมือที่กันสารเคมีได้อะแล้วก็คิดดูว่าเจ้าฆาตกรกำลังปล่อยของเหลวอันเนี้ยไปที่ชายคนนี้ที่กำลังถูกมัดอยู่กับเก้าอี้เนี่ยมันก็เกิดการกัดกร่อนร่างกายของเขาเรื่อยๆกัดจนร่างกายมันแบบเปื่อยยุ่ยหมดแล้วค่ะ มันแบบสยดสยองมากค่ะทุกคน แล้วพอก็ได้เห็นปฏิกิริยาของชายคนนี้แล้วค่ะ ก็ดูไปสักพักก็เห็นแล้วว่าชายคนนี้เสียชีวิตแล้ว หลังจากนั้นไลฟ์ก็ตัดไปเลยค่ะ เหล่าตำรวจนักสืบที่ได้ดูไลฟ์เนี้ยค่ะ ก็อึ้งค่ะ เราที่เป็นคนอ่านเองอ่านแต่ละประโยคอ่านแต่ละคำอะค่ะ ก็อึ้งมากเหมือนกันมันแบบโหดร้ายมากๆเลยนะคะ ทุกคน ก็ตอนนี้ใน หน่วยของคุณนักสืบเนี่ยก็เคร่งเครียดและอยากจะตามจับไอ้ฆาตกรรายนี้ให้ได้จริงๆ แล้วก็ตามหาเหยื่อว่าตอนนี้เหยื่อตอนนี้อยู่ไหนอะค่ะ ต้อง identity ได้ว่าเหยื่อรายนี้เป็นใครอะไรอีก ทางกลุ่มของ นักสืบฮันเตอร์ค่ะ ก็เริ่มดำเนินการสืบแล้วด้วยความที่ชายคนนี้ที่ตอนที่กำลังไลฟ์แล้วยังไม่ถูกสารกัดกร่อนเนี่ย คือการแต่งตัวของเขามีแค่บ็อกเซอร์แล้วก็มีการปิดตา การที่จะระบุตัวตนของชายคนนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึง ก็ต้องทำงานควบคู่กับหน่วยตำรวจที่อาจจะมีใครแจ้งว่าใครหายอะไรเงี้ยค่ะ ก็ใช้เวลาหน่อยนึงแล้วก็จนพบว่าสรุปเนี้ยชายคนนี้เป็นใครก็สืบเรื่องราวอย่างเงี้ยค่ะ จนสืบๆไปเรื่อยๆ แล้วก็เกิดศพที่2เกิดขึ้นค่ะ รอบนี้เจ้าฆาตกรรายนี้โทรมาในเบอร์ส่วนตัวของนักสืบเลยโทรมาบอกคุณนักสืบว่าตอนเนี้ยเว็บที่แกคิดถึงเนี่ยเว็บนั้นน่ะกำลังออนไลน์นะไอ้เจ้าคนร้ายเขาก็ส่งชื่อเว็บไซต์มา คุณโรเบิร์ตฮันเตอร์เขาก็ส่งสายตาให้กับทีมแล้วบอกว่ามันติดต่อกันมาแล้วต้องตามจับให้ได้ แล้วก็ได้เห็นไลฟ์อีกแล้ว ซึ่งมันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากศพรายแรกก็คือเป็นหญิงสาวรายหนึ่งที่ถูกขังอยู่ใน ตู้อะค่ะคล้ายๆเหมือนเป็นโลงเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเป็นโลงแก้ว ซึ่งไม่ได้อยู่ในท่าที่เป็นนั่งติดกับเก้าอี้นะคะเป็นท่าที่แบบนอนอะไรก็จะได้เห็นหน้าใบหน้าของหญิงสาวอะไรเนี้ยค่ะแล้วก็ครั้งนี้ในการก่อเหตุของคนร้ายเนี่ยเขาไม่ได้ให้โรเบิร์ตฮันเตอร์ เลือกอีกแล้วแต่เป็น อีกรูปแบบหนึ่งซึ่งไอ้เจ้าคนร้ายเนี่ยเขาก็บอกว่ารอบเนี้ยโรเบิร์ตฮันเตอร์ไม่ต้องเลือกและไม่ต้องเลือกวิธีการตายให้กับหญิงสาวรายนี้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวประชาชนในลอสแองเจลิสหรือว่า LA เนี่ยจะเป็นคนเลือกความตายให้เธอ คนใน LA ที่ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เข้ามาโหวตว่าจะเลือกความตายแบบไหนให้กับผู้หญิงคนนี้ ก็จำนวนยอดของคนที่เข้ามาดูไลฟ์ก็เพิ่มขึ้น แล้วก็จำนวนยอดคนที่โหวตแต่ละอันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ การตายที่มีให้เลือกก็มีอยู่2อย่างคือตัดกินทั้งเป็นแล้วก็ทับ ทั้งเป็น แล้วก็ยังบอกอีกด้วยว่าภายใน 10 นาทีเนี้ยถ้าโหวตไหนถึง 10,000 โหวตก่อน ก็จะเลือกวิธีนั้นแหละให้เป็นความตายของหญิงสาวรายนี้ พอไลฟ์ดำเนินไปเรื่อยๆก็เริ่มเห็นจำนวนผู้เข้าชม การถ่ายทอดสดเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีจำนวนโหวตที่โอ้โหขึ้นอย่างรวดเร็วเลยค่ะ เพราะงั้นเรื่องราวแล้วก็จากที่เห็นรูปแบบของฆาตกรรายนี้แล้วค่ะ ก็ โห สุดโหดมากจริงๆ แล้วเขาบอกว่า รายนี้ไม่ใช่เหยื่อสุดท้ายของเขานะคะ ทางทีม FBI แล้วก็คุณนักสืบฮันเตอร์เนี่ยจะตามจับเจ้าฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ได้หรือไม่ สามารถติดตามได้ในเล่มนะคะ โดยหลักเนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้เรา บอกตามตรงว่าชอบการดำเนินเรื่องมากๆ แล้วก็มันดำเนินเรื่องที่ค่อนข้างไว แบบกระชับมากๆเลยค่ะ มัน ไม่ต้องอธิบายเยินเยอะแต่ละตอนที่ผ่านไปพล็อตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันแบบเค้นมากๆค่ะทุกคนมันแบบสุดยอดมากๆ แล้วก็พอยิ่งศพเยอะขึ้นศพถัดมามันก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นทำได้ไงเนี่ยทำไมมันแบบโหดร้ายเลยขนาดนี้คนร้ายก็แบบโคตรโรคจิตเลยอะค่ะ การสืบของนักสืบเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะฉลาด คุณนักสืบฮันเตอร์นี่ฉลาดมากๆแบบสุดยอดมากๆ แล้วก็สนุกมากๆเช่นกัน อ่านจบเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็ได้รู้เรื่องราวแล้วว่าเจ้าฆาตกรนี้เป็นใคร มีความแค้นอะไรทำไมถึงก่อเหตุกับเหยื่อแต่ละรายได้โหดอะไรขนาดนี้ เราก็รู้สึกโหมันโหดมากมากมากๆเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างคือนักเขียนเขียนแล้วก็ใส่ความเสียดสีของสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรได้บ้างยิ่งในการเป็นแบบมือคีย์บอร์ดบอลอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าตัวเองเป็นพระเจ้า คิดว่าตัวเองแบบพูดยังไงก็ได้จะใส่อะไรยังไงก็ได้ หรือว่าพูดร้ายหรือว่าพูดทำร้ายใครอย่างเงี้ยก็เอาตามใจตัวเองไม่ได้คิดเลยว่าเขาจะรู้สึกแย่หรือว่ามันส่งผลถึงเขาอะไรยังไงบ้างค่ะ ในสังคมอย่างเงี้ยอันนี้เป็นทั่วโลกได้เลยนะคะ คือทุกคนคิดว่าตัวเองจะทำอะไรก็ได้แค่ใช้พิมพ์ ใช้นิ้วพิมพ์ แล้วก็คลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันแบบโหไม่แปลกใจที่จะมี ฆาตกรโรคจิตแบบนี้ค่ะ แล้วก็ก่อเหตุได้รุนแรงขนาดนี้อาจจะแต่ละฉากก็อย่างที่บอกค่ะมันแบบ สุดๆเลย เรารู้สึกว่า Impact มากๆในฉากที่แบบแต่ละคนเข้ามาโหวตการตายให้กับคนคนหนึ่งทั้งที่แบบยังไม่รู้เลยว่าคนคนนั้นทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพอได้อ่านการ เล่าแล้วก็รู้สึกว่า สังคมมันเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็อ่านจนจบก็รู้สึกว่าความแค้นของแต่ละคนมันการระบายมันไม่เหมือนกัน แต่ละคนไม่ได้มีวิธีจัดการกับความรู้สึกของตัวเองได้ดีขนาดนั้น หลังจากที่เราอ่านจบรู้สึกว่าที่เราจะทำอะไรบนโลกออนไลน์คิดเยอะๆ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะจัดการกับความรู้สึกที่บางคนอาจจะรับได้บางคนอาจจะรับไม่ได้ แล้วก็จัดการกับความรู้สึกได้ไม่เหมือนไม่ได้ perfect เพราะงั้นก็ระวังคำพูด อะไรต่างๆ ที่เราจะคอมเมนต์หรือว่าจะพูดต่อใครดีนะคะ ในโลกออนไลน์ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับ EP นี้ก็รีวิวประมาณนี้นะคะ พอกรุบกริบค่ะ ก็รวมๆรู้สึกว่าเป็นเล่มที่สนุกมากๆเลย สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ